สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้จะพามาทำ แกงใบย่านางนะครับจากผักสวนครัวที่เราปลูกนะครับผักนิดผักหน่อยผักโน่นผักนี่ก็คือเก็บรวมๆกันมาทำเป็น แกงใบย่านางนะครับผม เนี่ยครับผมนี่ ต้นใบชะอมนะครับ กระเจี๊ยบนะครับผม คือเก็บที่เราปลูกไว้นะครับมาทำแกงกันเนี่ยกระเจี๊ยบก็ออกดอกออกช่อพอได้กินครับพอเราออกมาเราไม่รอเลยนะครับผม คือตัดมากินเลยนะครับสดๆใหม่ๆครับปลอดสารพิษนะครับทุกอย่างครับผม เนี่ยครับตะไคร้โทรมๆมันก็พอได้กินนะครับผม ไม่ต้องงามต้องสวยนะครับผมกินได้หมดนะครับผม หมดปลูกใหม่หมดปลูกใหม่นะครับผมเนี่ยครับตะไคร้ จะใส่ทั้งใบเลยนะครับผมเนี่ยครับเพื่อให้ได้กลิ่นหอมของใบด้วยครับในแกงนะครับผม เนี่ยครับปลูกไว้ได้กินนะครับผม ปลูกไว้ริมรั้วกันนะครับผมมีที่ตรงไหนก็ปลูกกันตรงนั้นเลยนะครับผม แต่ก่อนก็ไม่ค่อยจะคิดจะปลูกนะครับเดี๋ยวนี้มันพอมีปัญหาโควิดมาก็เสียบๆไว้ก็ได้กินกันนะครับผม เนี่ยครับผมนี่ก็เป็น ชะอมนะครับผม สองต้นนี้คือตัดต้นโน้นกินต้นนี้ตัดต้นโน้นกินต้นนี้มันพออยู่นะครับผมเวียนกันกินไปนะครับผมเนี่ยครับ ยอดใบกำลังสวยงาม อันนี้เป็นต้นผงชูรสนะครับผมก็จะนำยอดนำก้าน ปอกนะครับผมมาใส่ในแกงด้วย แล้วก็ติดกับเป็นเถาย่านางนะครับผมเนี่ยย่านางก็เด็ดใบแก่ๆไปนะครับผมเอาไปคั้นน้ำนะครับผม เถาย่านาง ปลูกไว้เลื้อยให้พันๆกันนะครับผม ให้พันๆกันไป นะครับเถาย่านาง นี่ครับกระเจี๊ยบสดๆเนี่ยครับ เป็นยาทั้งนั้นเลยนะครับผมปลูกเองกินเอง และนี่ก็เป็นยอดมะรุมนะครับผม มะรุมนี่ใส่ในน้ำนี่คือค่อนข้างหวานมากเลยนะครับผม ทำให้น้ำกลมกล่อมนะครับผมเป็นยอดใบมะรุมนะครับผม ไม่ต้องต้นใหญ่มากนะครับเนี่ยครับตัดแตกตัดแตกนะครับผมไม่ต้นใหญ่ พอใหญ่แล้วใบมันจะโรยปลิวไปทั่วนะครับผมก็ตัดพอ ให้ต้นเรา พอได้กินได้ครับเนี่ยครับ Bai-ya-nang ย่านางนี่เด็ดเอาใบแก่ๆเลยนะครับผม คือเด็ดใบครับผมไม่ดึงเถานะครับเพราะถ้าเกิดตัดเลยไปโดนเถาแล้วขาดอีกนะครับผมก็ค่อยๆเด็ดไป เนี่ยครับแกงหม้อหนึ่งก็คือของภายในบ้านเราเนี่ยแหละครับวัตถุดิบภายในบ้านเรา เหลืออย่างเดียวไม่หมักน้ำปลาทำกันเองนะครับผม เนี่ยครับผมนี่ Bai-ya-nang ครับผม นี่ครับพอได้กินกันอยู่นะครับผม จริงๆแล้วปลูกไว้มันมื้อต่อมื้อมันง่ายมากเลยนะครับสำหรับสวนครัวนะครับผม มีที่มีทางพอได้ปลูกกันนะครับผมเนี่ยก็คือริมรั้วเราเนี่ยครับผม ตะไคร้ก็ใช้ทีละ ต้นสองต้นนะครับผม เนี่ยครับตัดไม่ได้ขุดมานะครับตัดให้แตกนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับผมเนี่ยครับวัตถุดิบเรา เด็ดเรียบร้อยแล้ว เมนูผักล้วนๆนะครับผม ฟักทองลูกเล็กๆครับผมเนี่ยครับก็มาใส่กัน น้ำคั้น Bai-yanang ตะไคร้นี่ที่ตัดมาก็คือเราไม่ได้ซอยนะครับม้วนๆเป็น ก้อนเลยครับผมพันๆเป็นก้อนแล้วก็ใส่ลงไปเนี่ยครับผม เนี่ยครับวัตถุดิบพื้นฐานเรามีใกล้ตัวกันก็ทำกินกันครับผม หม้อหนึ่งสบายๆเลยนะครับผมผักเขียวผักสดครับผม เนี่ยครับ มันไร้สารพิษแน่นอนครับมันปลูกเองครับผม นี่ครับเมนูสบายๆครับ ยาระบายอ่อนๆนะครับผมเนี่ยครับยาระบายอ่อนๆเลยผักล้วนๆนี่ครับ น้ำย่านางย่านางก็มีฤทธิ์เย็นก็สบายร่างกายเราไปนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับย่านางคั้นกันเต็มที่เลยนะครับผมปลูกกันเองครับผม นี่ครับ น้ำย่านาง นี่ครับน้ำย่านาง คั้นเสร็จกรองเอาแต่น้ำแล้วก็นำตะไคร้ใส่เลยนะครับตะไคร้ที่เราปลูกไว้นะครับผม แล้วก็ผักใส่เลยนะครับ ไม่ต้องรอน้ำเดือดเลยนะครับผมคือเดือดทีเดียวจบเลยนะครับผมก็คือมันจะได้ ย่านางมันจะได้ไม่สูญเสียอะไรไปเยอะนะครับผมแล้วก็มีราดน้ำสดทีหลังนะครับผม นี่ครับฟักทองใส่เลย ฟักทองอ่อนๆนะครับผม นี่ฟักทองอ่อนๆพอเรา ปลูกเองมันจะไม่ใหญ่มากก็จัดการเอามาเลยนะครับผมไม่รอครับผมดูเนื้อนะครับมันก็ค่อนข้างสวยครับ ลูกที่แล้วทำมาหอมมากเลยนะครับผมนี่ครับ นี่พอเดือดๆนะครับเปิดรุมๆพอเดือดๆใส่เกลือครับผม ในการปรุงใส่เกลือครับผม เนี่ยครับ เกลือเพิ่มรสชาติทางอาหาร นี่ครับใส่เกลือเราคนๆน้ำย่านางข้นๆนะครับผม กินเป็นยาเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ พอได้ร้อนแล้วก็ ฟักทองสุกแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ครับของสำคัญครับน้ำปลาร้าครับผมใส่เติมไปหน่อยนึงครับผมเพิ่มรสชาตินะครับผม ทำให้มันนัวขึ้นนะครับผมเนี่ยครับสัก2ช้อนโต๊ะครับผมประมาณนั้น นี่ครับค่อยๆเดือด คือผมปล่อยเดือดช้าๆเพราะว่าจะให้ในน้ำตะไคร้กลิ่นตะไคร้มันออกมาด้วยนะครับผมเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว1หม้อ ยาดีๆนี่เองครับผม มีอะไรผักก็ใส่กันไปนะครับผม ของกินนี่ครับชะอมปิดท้ายนะครับผม หอมฟุ้งหม้อเลยนะครับผมพอเราใส่ชะอมไปเนี่ยครับผม ชะอมหรือผักขานะครับผมเนี่ยครับ คุณสมบัติแต่ละตัวมันเป็นยาอยู่แล้วนะครับแต่กินให้พอดีนะครับผม ชะอมนี่ก็ยูริกไม่ธรรมดานะครับผมกินกันพอดีพอดีนะครับผม ประโยชน์ก็เยอะครับผมเนี่ยครับแกง เรียบร้อยแล้วครับง่ายๆของใกล้ตัวทั้งนั้นเลย1หม้อ ฟักทองก็ออกรสชาติหวานอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปปรุงอะไรกันมาก เนี่ยครับโควิดง่ายๆของใกล้ๆตัวนะครับหยิบมาจับมาทำกัน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับน้ำใบย่านาง นี่ครับน้ำใบย่านางอย่างดี ครับน้ำใบย่านาง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยแล้วครับแกงใบย่านางนะครับผม มีผักอะไรก็จัดใส่กันเนี่ยครับฟักทองนิ่มๆครับคนแก่กินกันสะดวกเลยนะครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ